สวัสดีค่ะ วันนี้ทั้งช่องของเรามีธรรมะข้อคิดชีวิตดีๆ เรื่องคนตายกลับบ้านได้ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บรรจบ บรรณรุจิ จากหนังสือสวัสดีความสุข มาฝากทุกคนกันนะคะ ขอเชิญรับฟังเลยค่ะ คนตายกลับบ้านได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจศึกษามานาน วิทยาศาสตร์บอกเราว่าชีวิตจริงต้องเห็นได้ ต้องสัมผัสได้ วิทยาศาสตร์สอนเราเช่นนั้น เราก็เชื่อวิทยาศาสตร์ แต่เมื่อศึกษาแล้ว วิทยาศาสตร์ไม่สามารถตอบได้ทุกอย่างสุดก็ต้องกลับมาหาคำตอบทางพุทธศาสนา
ในที่สุด
และยอมรับว่าเรื่องชีวิตนั้นคำตอบทางพุทธศาสนาสมบูรณ์ที่สุด คนเราตายแล้วเกิดได้อย่างไร การเกิดนี้เกิดหลังตายง่ายกว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นขั้นตอนยุ่งยาก ต้องอยู่ในท้องแม่หลายเดือน กว่าจะเกิดมาได้แม่ก็ต้องทนทุกข์ทรมาน แต่การเกิดใหม่หลังตายนี่ง่ายมาก เพราะไม่ต้องผ่านขั้นตอนใดๆ ทันทีที่ดับจิตในกายหยาบนี้ ก็จะมีชีวิตใหม่หลังตายเกิดขึ้นทันที ชีวิตใหม่หลังความตายนี้ศัพท์ทางพุทธศาสนาเรียกว่า โอปาติกะ ตามรูปศัพท์แปลว่าชีวิตที่ผุดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฝรั่งชอบเอาคำนี้ไปแปลว่า right after death ชีวิตหลังความตาย เพราะฉะนั้นคนเราตายปุ๊บไม่ต้องห่วง เกิดใหม่ทันที มีตัวตนที่สมบูรณ์ ตายนาทีไหนก็เกิดใหม่นาทีนั้น ดังนั้นเพราะเหตุที่เกิดรวดเร็วอย่างนี้ บางคนถึงได้งงว่าทำไมเรามีสองตัวสองร่าง ร่างนั้นนอนอยู่แต่ร่างนี้เราเคลื่อนไหวได้ เกิดอะไรขึ้น ในที่สุดพอมีคนเอาร่างของเราที่นอนอยู่ไปวัด ก็เลยรู้ว่าเราตายแล้ว เพราะเหตุที่ไม่ได้สร้างความคุ้นเคยเรื่องนี้มาก่อน เลยรับไม่ได้ พยายามบอกให้คนที่มาร่วมงานศพให้รู้ว่าตนยังไม่ตาย ก็เลยปรากฏร่างของเขาเรียกกันว่าแรง โดยเฉพาะคนที่ตายโหง เป็นการตายกระทันหัน ตายปัจจุบันทันด่วน ไม่ได้เตรียมตัว พวกนี้จะแรงมาก เพราะต้องการเพียงแค่เพื่อจะบอกให้คนอื่นรู้ว่าตนยังไม่ตาย แต่ถ้าตายแบบป่วยตาย อันนี้ได้เตรียมใจมานาน ถึงจะมาก็มาเพื่อต้องการที่จะมาดูว่าจัดงานศพของตนเรียบร้อยไหม ถ้าไม่เรียบร้อยก็จะกระซิบบอกขอให้ช่วยทำให้เรียบร้อย ชีวิตหลังความตายมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่น่ากลัวเลย เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าได้เสียใจว่า ตายแล้วจะต้องสูญไป ไม่สูญ เรายังมีตัวตนอย่างนี้ ถ้าท่านยังรักร่างกายนี้อยู่ รักในความหล่อความสวยของเราอยู่ เชื่อไหมว่าพอตายแล้วใหม่ๆรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าต่อไปสักพักอาจจะหนุ่มหรือแก่กว่านั้น ก็อยู่ที่ภพภูมิที่จะไปต่อไป ว่าจะไปนรกหรือไปสวรรค์ ซึ่งเป็นภพภูมิที่ดีกว่า ชีวิตหลังความตายนั้นไปเดี่ยว เพราะว่าญาติพี่น้องไม่ได้ตายพร้อมกับเรา เราต้องไปเดี่ยว การไปเดี่ยวนี้เป็นตัวพิสูจน์ว่าบุญกุศลใครมีมากกว่ากัน ถ้าคนตายไปแล้วบุญกุศลมีมาก แม้จะตายแบบกระทันหันไม่รู้ตัว แต่ในที่สุดเมื่อเขาตั้งตัวตั้งสติได้ ก็จะเริ่มพบสิ่งที่ดีมากขึ้นจากบุญที่ทำ โลกของความตายจะมีชีวิตที่เป็นอิสระ พอหลุดพันธนาการจากร่างนี้ไปอยู่ในกายทิพย์ ความไว ความคมชัดมันเกิดขึ้น เรื่องนี้หลายท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องพิสูจน์ได้ไหม ผมเองได้ศึกษาทางพุทธศาสนามานานก็ยอมรับ จากการที่ตะขิดตะขวงใจกับเรื่องในคัมภีร์ เรื่องตาทิพย์ หูทิพย์ พระพุทธเจ้าเกิดที่พระจักษุญาณ เกิดตาทิพย์ เห็นคนกำลังตายกำลังเกิด ผมก็อึดอัดใจว่าจะอธิบายอย่างไร ไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่ว่าจะอธิบายอย่างไรให้คนทั้งหลายเข้าใจ ในที่สุดผมก็มาจับได้ว่าที่เราไม่เชื่อ เพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยเห็น เราไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิด เรื่องชีวิตหลังความตาย เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เราเกิด วันหนึ่งผมหายสงสัย ผมฝังใจคำพูดอยู่ประโยคหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า ตัณหาชเนติปุริสัง ตัณหาทำให้คนเกิด ผมเคยเอาเรื่องนี้ไปถามใครต่อใคร นักศึกษาที่ผมสอน ผมก็ถามอย่างนี้ เธอเข้าใจว่าอย่างไร ตัณหาทำให้คนเกิด ก็คือความอยากทำให้คนเกิด เขามุ่งไปที่ตัณหาของพ่อและแม่ พ่อแม่มีตัณหาต่อกัน จึงแต่งงานกัน แล้วก็เกิดเขาขึ้นมา แล้วเธอมาจากไหน ไม่รู้ รู้แต่ว่าเมื่อพ่อแม่แต่งงานกันก็เกิดเขานั่นแหละ คือตัณหาทำให้คนเกิด ผมก็บอกว่า ความหมายพระพุทธเจ้าลึกซึ้งกว่านั้น มันไม่ใช่เฉพาะตัณหาของพ่อแม่ แต่รวมถึงตัณหาของเราเอง ตัวนี้สำคัญที่ทำให้เราเกิด คนตายถ้าเขาตายในสภาพจิตขณะไหน เขาจะอยู่ในสภาพจิตขณะนั้นไปอีกยาวนาน ถ้าเขาไม่รู้ตัว เช่น สมมติว่าเขาบาดเจ็บตาย เช่น ป่วยตาย หรือเป็นมะเร็งตาย แล้วอยู่ในอาการทุกข์ใจ ในที่สุดก็ปรากฏว่าเขาก็จะบาดเจ็บอยู่อย่างนั้นไปอีก ร่างกายที่เกิดใหม่ก็พิกลพิการ แต่สำหรับบางคนร่างกายตอนใกล้ตาย ป่วยหนัก แต่พอเกิดใหม่ทันทีหลังจากนั้น ร่างกายกลับสดใส ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่ที่สภาพจิต ถ้าตายด้วยจิตผูกพันกับความเจ็บป่วย ร่างกายที่ได้ใหม่หลังตายก็จะเป็นร่างกายที่เจ็บป่วย แต่ถ้าตายด้วยจิตที่สดใส ผ่องใส แม้ร่างกายจะป่วยหนักพิกลพิการ แต่ร่างที่เกิดใหม่ก็จะผ่องใสทันที ถ้าสภาพจิตเขาเป็นกุศล เพราะฉะนั้นตัวนี้สอดคล้องกับพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตเศร้าหมองก็หวังได้คือไปเกิดในทุคติ ถ้าจิตไม่เศร้าหมองก็ไปเกิดในสุคติ ดังนั้นสภาพจิตตอนใกล้ตายสำคัญมาก เป็นตัวกำหนดชีวิตใหม่หลังตายว่าจะเป็นอย่างไร สิ่งที่มนุษย์เรามีเหมือนกันคือความเป็นมนุษย์ และโดยพื้นฐานในทางปัญญา สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้ทุกคน เรื่องนี้ผมเลยเข้าใจว่า ทำไมที่ท่านบอกว่า ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานก็ได้บุญ แต่ให้ทานกับมนุษย์ได้บุญมากกว่า ผมคิดอยู่นานว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไร เพราะว่ามนุษย์บางคนก็ยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เกิดมาสร้างแต่ความเดือดร้อนให้แก่สังคม ในที่สุดผมได้คำตอบว่า พระพุทธเจ้าเอาตัวปัญญามาเป็นตัวตัดสินมนุษย์ แม้จะชั่วขนาดไหนก็ตาม ถ้าได้คนสอนที่ถูกทาง จนสามารถคลิกเอาตัวปัญญาออกมาได้ และบรรลุมรรคผลได้ นี่คือพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นกำเนิดมนุษย์จึงสำคัญ สัตว์เดรัจฉานสอนอย่างไรก็บรรลุไม่ได้ เพราะสภาพพื้นฐานทางปัญญาเขาไม่พอที่จะพัฒนาไปสู่การบรรลุธรรม แต่สัตว์เดรัจฉานจิตใจเขามีดีมีชั่วไหม มีสุนัขบางตัวที่เราเลี้ยงไว้ บางครั้งเขาก็เกิดกุศลจิต เห็นเรามาก็ดีใจ เราเปิดบทสวดมนต์ให้เขาฟัง นอนฟังกระดิกหูฟังได้ แต่บางทีเขาก็เกิดอกุศลจิต คือโทสะโกรธกัดเราเมื่อไม่พอใจ นั่นแหละเขาก็มีโกรธ มีกุศล มีอกุศลเหมือนกัน แต่ว่าความดีที่เขามีมันพัฒนาไปสู่การบรรลุมรรคผลไม่ได้ เราเป็นมนุษย์เราพัฒนาได้ นี่คือข้อได้เปรียบ แต่ส่วนใหญ่มนุษย์ก็มักจะประมาท พอมาอยู่บนโลกมนุษย์ ก็ติดโลกมนุษย์ ติดลาภ ติดยศ ติดสรรเสริญ และไม่ยอมพัฒนาอะไร มากไปกว่านั้น เราก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อีกยาว จิตตอนใกล้ตายนั้นสำคัญมาก เราต้องสร้างความคุ้นเคยในทางที่ดีไว้ คิดแต่เรื่องดีไว้ พยายามควบคุมตัณหาแล้วมุ่งในทางกุศลให้มาก พอใจกับสิ่งที่มีแค่นี้พอแล้ว แล้วก็คุ้นเคยในทางที่ดี เลิกโกรธ เลิกเกลียด เมื่อก่อนเคยโกรธเกลียดรุนแรงก็ค่อยๆลดลง ฝึกจนกระทั่งพอมันเกิดปุ๊บรู้ปั๊บหายทันที ต้องฝึกให้ได้ ถ้าเราฝึกอย่างนี้ได้ประจำ มันก็จะกลายเป็นสิ่งติดตัว สมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตร ตอนที่จะสิ้นพระชนม์ พระชนมายุ เก้าสิบสอง พรรษา ประชวรและทรงช่วยเหลือพระองค์ไม่ได้แล้ว แต่สติสัมปชัญญะของพระองค์ยังดี แพทย์ก็นำพระองค์ไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช หมอบอกต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เวลาอื่นกราฟหัวใจของพระองค์ตกตลอด แต่หมอบอกแปลกมากพอเวลาสี่โมงเย็น กราฟจะค่อยๆขึ้นไปจนถึงห้าโมงเย็น แล้วก็ลง หมอก็สงสัย เขาเลยมาถามพระที่ถวายการดูแลท่าน พระท่านก็บอกว่า คุณหมอเป็นไปได้ไหมว่า สมเด็จนับแต่บวชมาตั้งแต่ตอนที่ท่านยังหนุ่มๆ พอสี่โมงเย็นท่านไม่ไปไหน ท่านจะไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวัน ลองคิดดูว่าท่านบวชตอนพระชนมายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด จนมาถึง เก้าสิบสอง สะสมมากี่ปี หมอยอมรับว่าเป็นไปได้ ก็แสดงว่าสอดคล้องกับหลักพุทธศาสนา พูดได้ว่าจิตคือธรรมชาติที่เก็บสะสม คือเก็บสะสมพฤติกรรมต่างๆเอาไว้ เพราะฉะนั้นสมเด็จได้เก็บสะสมตัวนี้ไว้ จนกระทั่งในที่สุด กรรมที่พระองค์ทรงทำนั้น กลายมาเป็นอาจินกรรม เป็นกรรมเคยชิน นึกจะไหว้พระสวดมนต์เวลาไหนได้หมด โดยเฉพาะตอนสี่โมงเย็น ถึงแม้จะอยู่ที่ไหนก็ตามใจ ก็จะน้อมไปในเรื่องสวดมนต์ ขนาดพระองค์ป่วยประชวรหนัก แต่ใจยังทำงาน ยังนึกถึงการไหว้พระสวดมนต์ พอนึกถึงการไหว้พระสวดมนต์ ปิติโสมนัสก็เกิดเข้มแข็งโดยธรรมชาติ แสดงว่าท่านทำด้วยจิตที่เป็นกุศลผ่องใส แล้วเก็บสะสมตัวนี้ไว้เป็นความเคยชิน เป็นศักยภาพทางจิต และเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ไป ก็เชื่อว่าสิ้นพระชนม์ด้วยขณะจิตนั้นแน่นอน ว่าภูมิภพของพระองค์ก็ต้องไปดีแน่นอน ค่ะสำหรับธรรมะข้อคิดชีวิตดีๆ ที่ทางช่องเรานำมาเสนอในวันนี้ ก็มีทั้งข้อคิดและการให้กำลังใจ รวมทั้งแนวทางในการใช้ชีวิต หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครอีกหลายคนนะคะ ค่ะขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากหนังสือสวัสดีความสุข ขอขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ